งานเนี่ยเราทำวันหนึ่งประมาณ8ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องงานมีปัญหาเนี่ย ในเรื่องความสุขในชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไปได้ ค่อนข้างยาก มีปัญหาบางปัญหา เราแก้มันไม่ได้ คนบางคนเราแก้เขาไม่ได้และบางทีเราออกห่าง จากเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้เขาไม่ได้คุณต้องมี2ช้อยออกห่างจากเขา อันนี้คือช้อยที่1ช้อยที่2ก็คือยอมรับคุณต้องทำได้ข้อหนึ่ง ถ้าคุณทำไม่ได้เลย ความทุกข์มันเกิดขึ้น เป็นธรรมดา ชีวิตมันเป็นแบบนี้เสมอบางทีมันเจอคนที่เราชอบ บางทีก็เจอคนที่เราไม่ชอบ บางทีเจอคนที่เกลียดชังเรา เราไม่สามารถที่จะ เลือกเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้ ผมอยากจะพูดแบบนี้กันครับคือเรื่องงานเนี่ยมันเป็นเวลาส่วนใหญ่ที่คนเราใช้ชีวิตนะครับ งานเนี่ยเราทำวันหนึ่งประมาณ8ชั่วโมง บางคนก็ทำงานยาวนาน10ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องงานมีปัญหาเนี่ย ในเรื่องความสุขในชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไปได้ ค่อนข้างยาก ก็คือเรื่องงานนี่เราควรจะทำให้มันมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ดี ทีนี้บางคนมีปัญหาเรื่องงานโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ที่มันแก้ไขไม่ได้ผมคิดว่าเจ้าของคำถามเนี่ยคงพยายามแก้ไขมาหลายครั้งแล้วนะครับเช่น ผู้บังคับบัญชาไม่เข้าใจเราพยายามที่จะ กลั่นแกล้งเราอย่างนี้เป็นต้นไอ้ตรงนี้ผมอยากจะแนะนำว่าส่วนหนึ่งครับมันอยู่ที่ศักยภาพส่วนตัวเราที่จะสื่อสารได้ แต่มีอยู่จริงสำหรับคนที่เราพยายามพูดแล้วเขา ไม่เข้าใจเราหรือไม่รับฟังเราอันนี้เราต้องยอมรับว่าคนในลักษณะนี้ ในโลกใบนี้มีอยู่จริงแล้วบางครั้งเราก็ เวียนไปเจอ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดจริงทางเลือกมันอาจจะมีไม่ได้มากนะครับ เช่นอันที่หนึ่งก็คือคุณต้องอยู่แล้วก็ยอมรับสภาพนั้นให้ได้ ซึ่ง อันนี้มันก็จะเป็นความทุกข์ใจอีกแบบหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือ ออกจากสภาพนั้นไปหาที่ใหม่ ที่มีความเหมาะสมในตัวเอง ซึ่งมันก็จะมีการแก้ไขปัญหาอีกแบบหนึ่งเช่นต้องหางานใหม่ ต้องพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพตัวเองขึ้นมา ทีเนี้ยถ้าคุณดูว่าไอ้ตรงงานที่ทำอยู่ครับสมมุติว่าเราดูว่าดูจริงๆแล้วยังไงมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราต้องถามตัวเองว่าในระยะยาวเราอยู่กับมันได้จริงๆไหม ไอ้สถานการณ์อย่างนี้ครับที่มันแก้ไม่ได้เนี่ยเพราะเราพยายามแก้มันแล้วเราอยู่กับมันได้จริงๆไหมถ้ารู้สึกว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้ครับระยะยาวควรจะเตรียมตัว สำหรับหาที่ใหม่ แต่คำว่าหาที่ใหม่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องทำมันในทันที เช่นเราวางแผนว่าปีหน้า เราจะหาที่ทำงานใหม่ปีนี้ทั้งปีเราก็ใช้เวลา เพิ่มศักยภาพอะไรบางอย่างที่เหมาะกับตลาดงานเพิ่มความรู้บางตัว แล้วก็สะสาง เรื่องชีวิตประจำวันสะสางเรื่องการเงินเตรียมเรื่องการเงินให้พร้อม แล้วพอเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ปีหน้าก็หางานใหม่หรือหาที่ใหม่ที่เหมาะสมกับเรา แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะทนอยู่ครับเลือกที่จะทนอยู่ตรงเนี้ย ในที่ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ต้องยอมรับเข้าใจ จริงๆบางทีทางเลือกชีวิตอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีทางเลือกที่สวยงามที่สุดแบบที่เราต้องการแค่อย่างเดียว มันอาจจะมีทางเลือกแค่ว่ามันจะต้องแก้ไขปัญหา A หรือต้องแก้ไขปัญหา B เราก็เลือกแค่ว่าเราพร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหาแบบไหน อย่างกรณีเนี้ยถ้าเราพร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ มีผู้บังคับบัญชาเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราทนได้เราก็เลือกที่จะอยู่ ที่เดิมก็ได้นะครับไม่ได้บอกว่า ต้องทนนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้จริงๆมันก็เหลืออยู่แค่ทางเดียวถ้าเราอยู่ที่นี่ก็คือต้องทนต้องยอมรับ กับอีกข้อหนึ่งก็คือย้ายออกไป โดยมีการเตรียมตัวที่มันเหมาะสม ส่วนตัวแล้วนะครับในความคิดของผมเนี่ยผมรู้สึกว่างานน่ะมันมีผลเยอะในชีวิต เราไม่ควรจะทนกับอะไรมากจนเกินไปมนุษย์ทุกคนควรจะหาสถานที่ที่มันมีความเหมาะสมกับตัวเอง คนที่มีความเหมาะสมลักษณะงานที่มีความเหมาะสมเพราะว่าระยะยาวเนี่ยเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีมากกว่า แต่แน่นอนทุกคนก็มีต้นทุนที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็มีสถานะการเงินที่ดีก็สามารถที่จะกระโดดจากเรือลำหนึ่งไปลอยคอแช่อยู่ในน้ำก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยหาเรืออีกลำหนึ่งก็ได้บางคนอาจจะทำอย่างนั้นได้แต่บางคนไม่สามารถที่ทำอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะกระโดดจากเรือเก่า คุณต้องดูก่อนว่าไอ้แนวโน้มที่มันจะมีเรือลำใหม่เข้ามารับเราโดยทันทีเนี่ยมันต้องทำอย่างไร แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมถ้าคุณไม่ได้มีสถานะการเงินที่มันดีพอ มันควรจะ สามารถที่จะมีงานเชื่อมต่อได้ในทันทีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาแต่ยังไงก็ตามแต่ครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องมีการเติม ความรู้ลงไปเติมประสิทธิภาพลงไป เติมทักษะอะไรบางอย่างลงไปนะครับถ้ามองอีกมุมนึงมันก็อาจจะเป็นโอกาสดี ที่ได้ท้าทายตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับแต่ไม่ว่าเราตัดสินใจแบบไหนเราตัดสินใจที่จะอยู่ที่เดิมต่อไป หรือเราตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยครับก็ควรจะเดินหน้าแบบเต็มกำลังไม่ควรจะกลับถอยหลังกลับมาดูไม่ควรจะย้ำคิดย้ำทำถ้าทำแบบนี้ได้นะครับมันก็ จะมีทางออกแต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจเนี่ยเราก็จะถูกสถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับนะครับจริงๆแล้วเราควรจะเลือก แล้วตัดสินใจแล้วก็วางแผนแล้วก็เตรียมรับกับทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับคนที่ ทำงานชอบนินทาหรือว่าเราแบบอยู่แล้วไม่มีความสุขทุกวัน ก็ต้องทนไปก่อนถูกไหมคะ
ผมไม่ได้บอกให้ทนนะครับแต่เราต้องดูตัวเองว่าเราจะไปทางไหน ถ้าเราไม่เลือกอะไรมันก็คือการทนนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วมันอย่างที่เรียนไปแล้วครับว่าคือทางเลือกในชีวิตเนี่ยบางทีมันไม่มีทางเลือกที่ มันดีถาวร เช่นเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการ จะเดินทางจาก ดอนเมืองไปเชียงใหม่ เราซื้อตั๋วไว้แล้วตอน 10 โมง จะไปเชียงใหม่แต่พอดีเขายกเลิกการเดินทางครั้งนี้แล้วก็สมมติว่าสนามบินอยู่ดีๆเกิดปัญหาขึ้นมา ต้องยุติการใช้การบินทุกอย่างเลย มันก็เหลืออันที่หนึ่งก็คือรถไฟ อันที่สองก็คือรถทัวร์อันที่สามก็คือขับรถไปเอง เพราะฉะนั้นทางเลือกมันยังมีแต่มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่เราต้องการ แต่ถ้าเราตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วจะทำยังไงสนามบินมันเปิดใช้ได้ในวันนี้ มันก็มีอยู่จริงบางเหตุการณ์ที่มันไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ ทางนั้นน่ะมันไม่มีแล้วมันถูกปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลือกแค่ว่าเราจะขึ้นรถทัวร์ไป หรือเราจะ ออกเดินทางไปเองหรือว่าเราจะไปรถไฟ มันก็เหลือทางเลือกแค่นี้เพราะฉะนั้นบางจังหวะของชีวิตนะครับเราต้องยอมรับ ในทางเลือกที่มันมีอยู่ มันอาจจะไม่มีทางเลือกที่เราต้องการ 100% มันอาจจะเป็นทางเลือกชนิดที่ว่าปัญหาแบบนี้กับปัญหาแบบนี้เราอยากจะแก้ปัญหาแบบไหนมากกว่ากัน มันอาจจะเหลือทางเลือกอยู่แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกไปแล้วก็ ดำเนินชีวิตกันต่อไป แต่ถ้าเราถามว่าเอ้ยทำยังไงวันเนี้ย เขาปิดสนามบินไปแล้วเพราะมันมีเหตุขัดข้องอะไรบางอย่างทำยังไงจะเปิด บางทีมันก็ไม่มีทางนั้นอยู่จริง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกในเส้นทางที่มันมีอยู่ครับ เช่นสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งถามว่าเราจะทำยังไงที่ทำงานเรามีความกดดันสูง คนที่เป็นเจ้าของบริษัทไม่เข้าใจเราเลยสมมุตินะครับ เราจะทำยังไงให้อยู่ ในที่นี่ได้มันก็จะไม่ได้มีทางเลือกมากนะอันที่หนึ่งก็คือคุณทนรับสภาพ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่า มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อันนี้คุณก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือแค่ทนอยู่ตรงนี้กับอีกการหนึ่งก็คือ พยายามสร้างอะไรบางอย่างความรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ออกไปหาที่ใหม่ที่เหมาะกับตัวเอง มันก็อาจจะเหลือ2ทางเลือกนี้ซึ่งแต่ละทางเลือกเนี่ยมันก็มีปัญหาแตกต่างกันไป แต่ยังไงชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสักทางหนึ่งแล้วก็ไม่ไปย้ำคิดย้ำทำกับปัญหาที่เราแก้ไขไม่ได้ครับคือธรรมชาติเนี่ยครับธรรมชาติมนุษย์เราเนี่ยเวลาเจอปัญหาหนักๆเราควรจะมีระยะห่างไม่ได้แปลว่าปัญหาหนักมากๆแล้วเราจะทำใจยอมรับได้อันนั้นมันในเชิงทฤษฎีมันอาจจะเป็นไปได้แต่ในเชิงปฏิบัติมันทำได้ยากครับ เช่นสมมุติว่าเราอยู่บ้านที่ ไม่มีหลังคาเลยแล้วฝนตกอยู่ตลอดเวลาเราไม่ควรจะอยู่ในสภาพอย่างนั้นน่ะ สมมุติเราไม่ควรจะตั้งคำถามว่าทำยังไงเราจะทนฝนได้ แต่เราต้องหาที่ที่ฝนไม่ตกอ่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราควรจะทำ แต่มันมีอยู่จริงสถานการณ์ที่มันมีการบีบบังคับ อึดอัดทำให้เรามีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาก็ อย่างนั้นมันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ยากลำบากก็คือมันเป็นไปได้ยากครับ เป็นไปได้ยากที่คนคนหนึ่งจะทนกับความอึดอัดในระดับสูงแบบที่ตัวเขาไม่ชอบมากๆธรรมชาติก็คือถ้าแนะนำก็คือถ้าคุณมีทางเลือกคุณต้องออกจากสิ่งนั้นน่ะ สมมติว่าคนคนนี้ทำให้คุณทุกข์มาก มากเกินความจำเป็นคนคนนี้ทำร้ายร่างกายคุณตลอดเวลาด่าทอคุณตลอดเวลาเนี่ยคุณควรถ้าเลือกได้นะครับคุณควรจะออกมา แต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดถ้าทำอะไรไม่ได้เช่นเป็นคนในครอบครัวคุณควรจะมีระยะห่าง ที่เหมาะสม แล้วมันก็จะดีกับเราเองแต่ถ้าเราเป็นคนจิตใจเปราะบาง ไม่สามารถจะสร้างระยะห่าง ที่เหมาะสมได้ มันอย่างนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่มีทางเลือกอื่น มันอาจจะต้องมันความทุกข์มันเป็นความทุกข์ที่แก้ได้ยากครับถ้าเป็นแบบเนี้ย เหมือนเราถามว่าฝนตกแล้วเราทำยังไงดีเราจะไม่ป่วยแต่ว่าเราไม่มีที่ร่ม ให้ไปหลบแดดหลบฝนเลยอ่ะ แล้วเราอยู่กลางสายฝนแล้วเราเป็นคนไม่แข็งแรงอ่ะ ความธรรมดาคนไม่แข็งแรงฝนตกคุณก็ต้องหาที่ร่ม สมมติว่าผมอุปมาอุปไมยฝนตกเนี่ยเปรียบเหมือนสภาพแวดล้อมที่มันทำร้ายจิตใจเรามากคุณก็ต้องออกห่าง แต่ถ้าไม่ออกห่างอยู่กลางฝนแล้วตากฝนไปเรื่อยๆมันก็จะทุกข์ไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเว้นระยะห่าง ถึงแม้จะเป็นคนในครอบครัวแต่คุณต้องมีระยะห่างที่มันเหมาะสม คุยเฉพาะเรื่องที่พอคุยกันได้อยู่ในที่ที่มันไม่ต้องเสียดทาน กดดันกันมากนักอย่างนี้ครับก็ต้องเริ่มต้นทำแบบนี้ไปก่อนผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราอยู่ใน ในบ่อน้ำคลำลองนึกภาพตามนะครับบ้านเราอยู่ติดบ่อน้ำคลำ บ่อน้ำคลำเนี่ยส่งกลิ่นมาตลอดเวลาไม่ดีต่อสุขภาพเรา คุณต้องทำได้อย่างหนึ่ง หนึ่งคุณแก้ปัญหาบ่อน้ำคลำนั่นคือบ่อน้ำคลำคือคนคนหนึ่งที่สร้างความทุกข์ให้คุณคุณแก้ให้มันเป็นน้ำใสถ้าคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้อันที่หนึ่งนะครับนี่คือทำไม่ได้ละหนึ่งอัน อันที่สอง คุณย้ายบ้านออกไป คุณจะไม่เจอน้ำคลำนี้อีกแต่ถ้าคุณทำอันนี้ไม่ได้ อันที่สาม คุณต้องมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่คุณอยู่ในบ้านหลังนี้แต่คุณปกปิดมัน ปิดมันได้กลิ่นไม่ออกกลิ่นไม่เข้ามา อันนี้ผมอุปมาอุปไมยเหมือนกับว่าคุณ จิตใจคุณมีภูมิคุ้มกัน คุณอยู่ใกล้บ่อน้ำคลำ แต่กลิ่นมันไม่เข้ามาทำอะไรคุณไม่ได้คุณอยู่ใกล้ชิดมันแต่ว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้ สามอันเนี้ยคุณต้องทำได้ข้อหนึ่ง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนน้ำในบ่อไม่ได้ คุณย้ายบ้านออกไปไม่ได้คุณไม่มีเทคโนโลยีที่จะปิดได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือกลิ่นน้ำคลำมันก็จะเข้ามา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สามอันนี้คุณต้องทำได้แค่ อันเดียวเท่านั้นคุณจะไม่มีความทุกข์เพราะมัน แต่ถ้ามีช้อยสามช้อยนี้แล้วทำไม่ได้ครับ มันสุดทาง ผมใช้คำว่ามันสุดทางมันถึงที่สุดนะครับ คือคนเราต้องทำได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้ เราต้องออกจากปัญหาได้ ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้และออกจากปัญหาไม่ได้เราต้องยอมรับปัญหาได้ แต่ถ้าเราทำไม่ได้3ข้อนั่นคือ น้ำคลำเนี้ยมันก็จะส่งกลิ่นเพราะมันคือธรรมชาติของมัน ถูกไหมครับเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่แน่นอนคือชีวิตมันเป็นแบบนี้แล้วบางทีชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องการให้ปัญหามันเกิดขึ้นแต่ปัญหามันมีอยู่จริงในโลกนี้มีอยู่จริงนะครับมีปัญหาบางปัญหา เราแก้มันไม่ได้ คนบางคนเราแก้เขาไม่ได้และบางทีเราออกห่าง จากเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้เขาไม่ได้คุณต้องมี2ช้อยออกห่างจากเขา อันนี้คือช้อยที่1ช้อยที่2ก็คือยอมรับ ในสิ่งที่เขาเป็น คุณต้องทำได้ข้อหนึ่ง ถ้าคุณทำไม่ได้เลยความทุกข์มันเกิดขึ้น เป็นธรรมดา อันนี้มันเป็นสภาพที่เราต้องเจอมันนะครับ ชีวิตมันเป็นแบบนี้เสมอบางทีมันเจอคนที่เราชอบ บางทีก็เจอคนที่เราไม่ชอบ บางทีคนเจอคนที่ถูกใจเรา บางทีเจอคนที่เกลียดชังเรา เราไม่สามารถที่จะ เลือกเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้ หรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตามแต่บางคนในครอบครัวก็เข้าใจเรามากหน่อย บางคนในครอบครัวก็เข้าใจเราน้อยหน่อย เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ครับ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ แล้วบางครั้งบางคราวตัวเราก็อาจจะ สร้างปัญหาให้คนบางคนเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่ผู้ถูกกระทำนะครับในบางสถานการณ์เราก็เป็นผู้กระทำไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะครับคือมนุษย์ทุกคนต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมหนึ่งคือเตรียมศักยภาพความรู้ให้พร้อม ถ้าคุณมีความรู้มากคุณก็จะมีเส้นทางเลือกมากขึ้น สองคือคุณต้องเตรียมความพร้อมในด้านจิตใจ ถ้าคุณมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็ง ไม่มีความทุกข์ง่ายจนเกินไปมีกำลังใจที่ดีปล่อยวางอะไรได้เร็ว คุณก็จะมี ความสามารถในการทนแรงเสียดทานได้สูง เพราะมันมีอยู่จริงในจุดที่คุณทำอะไรมันไม่ได้ นอกจากยอมรับแล้วก็ข้ามผ่านมันไป อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนละแต่ถ้าเราบอกว่าเนี่ย น้ำคลำแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ย้ายที่ออกไปไม่ได้แล้วฉันก็ไม่มีอะไรที่จะป้องกันตัวเองได้เลยอย่างนี้ มันต้องมีความทุกข์ แล้วก็ ถ้าจะ พูดไปให้ลึกกว่านั้นนะครับเวลาที่เรามีความทุกข์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย แน่นอนบางทีสิ่งต่างๆมันทำให้เรามองไปข้างนอกแต่บางทีเราควรมาตั้งคำถามด้วยว่าเฮ้ยถ้าเราทุกข์แบบนี้ นั่นแสดงว่าเราต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องปรับปรุงพัฒนาในตัวเราเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีความทุกข์ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากทุกข์ไปเฉยๆครับถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในเงื่อนไขที่คุณไม่สามารถจะไปไหนได้แล้วยังอยู่ตรงความทุกข์ได้แล้วแล้วคุณยังมีความทุกข์ วันนี้ก็ทุกข์ปีหน้าก็ทุกข์เท่าเดิมอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนเราเหมือนกันว่าเฮ้ยเราน่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นมา เพราะเราอยู่กับน้ำคลำมาเนี่ยแล้วตลอดชีวิตเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยเหรอ เราย้ายที่ไปก็ไม่ได้เมื่อวานก็ไม่ได้วันนี้ก็ไม่ได้ปีหน้าก็ไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ หรือเราเปลี่ยนมันไม่ได้เลยเหรอ ศักยภาพเราวันนี้เราก็เปลี่ยนไม่ได้ปีหน้าเราก็ยังเปลี่ยนไม่ได้อันนี้แสดงว่ามันความสามารถในการสื่อสารเรามันเท่าเดิมเลยมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แล้วก็การอดทนอดกลั้นการ เตรียมตัวเพื่อรับแรงเสียดทาน เราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เราอย่าลืมนะครับถ้าเรามีความทุกข์เพราะน้ำคลำมันเนี้ย ปีแรกเราทุกข์อันเนี้ยมันเป็นความผิดของเรา 100% แต่ถ้า10 ปีต่อมาเรายังพูด ในลักษณะเดิม กับปัญหาเดิมอันเนี้ยผมว่าบางทีเราอาจจะต้องสำรวจตัวเอง เพราะปัญหามันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เราน่าจะมีวิธีจัดการ อย่างใดอย่างหนึ่งได้นานแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเปลี่ยนคนนี้ไม่ได้เลยอ่ะ คุณต้องมีกระบวนการที่จะอยู่กับเขา ในจุดที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่าจะอยู่ได้แล้ว เพราะมันเป็นระยะเวลา2ปี3ปี5ปี10ปีแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยมันก็จะได้ประโยชน์กับตัวเรา คือหมายความว่าเราไม่ได้โทษแต่สิ่ง ต่างๆมากเกินไปเรากลับมา พัฒนาตัวเองด้วยนะครับมันก็ไม่เสียเปล่าแบบนั้นเอาปัญหามาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง